คุณผู้ชมครับขยับไปดูอีกเรื่องอันนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าท้ายที่สุดแล้วจะเกี่ยวข้องกับตำรวจหรือไม่ อันนี้อยู่ในกระแสที่เรียกว่าดราม่าหนักเลยนะครับแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากก็คือกรณีที่ยูทูบเบอร์ชื่อดังรายหนึ่งมีการทำคอนเทนต์จ้างตำรวจห้าสิบคนเนี่ยไล่ล่าทีนี้ทำเอาในโลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักทีเดียวแล้วก็ระบุว่าพฤติกรรมดังกล่าวนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและโฆษกตำรวจเองล่าสุดออกมาเปิดเผยว่ามีคำสั่งเพื่อตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้แล้วครับ
มาไล่ล่าทีมงาน มายเมทเนท ในห้างร้าง มาดูกันว่าเขาจะเจอเราหรือเปล่า ทีมตำรวจพร้อมไหมพร้อมสามสองหนึ่ง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า เป็นตำรวจจริงไหมห้าสิบนายที่เห็นในคลิปนี่เป็นช่วงสั้นๆของคลิปนี้ของยูทูบเบอร์ดัง มายเมทเนท นะครับที่กลายเป็นกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ทันทีหลังจากที่มีการโพสต์คลิปวิดีโอนี้ออกไปมีการระบุข้อความครับบอกว่ามีการจ้างตำรวจเนี่ยห้าสิบคนไล่ล่าแล้วก็โพสต์เอาไว้เมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับโดยในคลิปเนี่ยจะเป็นการให้ชายเนี่ยแต่งกายคล้ายกับตำรวจห้าสิบคนมาทดสอบตามล่าตัวนายนาธานบาสลิงหรือ มายเมทเนท พร้อมกับทีมงานรวมเจ็ดคนครับที่ไปซ่อนตัวอยู่ในห้างร้านโดยใช้เวลาในการไล่ล่าอยู่หนึ่งชั่วโมง บางช่วงของคลิปนี้นอกจากจะมีชายที่แต่งกายคล้ายกับตำรวจแล้วเนี่ยนะครับยังให้หนึ่งในทีมงานแต่งกายเลียนแบบตำรวจคอมมานโดด้วยครับซึ่งเมื่อเวลาในการไล่ล่าผ่านไปนายนาธานยังใช้วิทยุสื่อสารสั่งการให้เพิ่มกำลังตำรวจคอมมานโดเข้ามาเพื่อค้นหาซึ่งมีการเปิดสัญญาณไซเรนอีกด้วยครับในคลิปเนี่ยจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดชัดเจน คอนเทนต์ดังกล่าวนี้ครับ ทำคอนเทนต์ออกมากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ ซึ่งจากเรื่องนี้ล่าสุดทางพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านเปิดเผยนะครับว่าในขณะนี้ได้มีการสั่งการให้เร่งตรวจสอบเรื่องดังกล่าวนี้แล้วว่าบุคคลที่ปรากฏในคลิปเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงหรือไม่ซึ่งถ้าหากว่าเป็นตำรวจจริงๆได้มีการทำหนังสือขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่รวมไปถึงกรณีที่มีการแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยซึ่งถ้าหากว่าพบมีความผิดท่านก็ยืนยันว่าอย่างนี้ผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายกันไปครับ
ตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นะครับ ในกรณีที่มีผู้จัดให้มี ข้าราชการตำรวจก็แต่งหรือว่า บุคคลภายนอกก็ดี แต่งกายคล้ายกับตำรวจได้มา ได้มามีการแสดงหรือว่ามีการเล่นเกมนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ย ต้องต้องเรียนว่าถ้าเกิด อาจจะมี อาจจะมีการความผิดในด้านใดๆบ้างเนี่ยก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดนะครับมีการขออนุญาตหรือไม่นะครับและมีการใช้ รถวิทยุหรือว่ามีการใช้ยุทโธปกรณ์ลักษณะของการเป็นตำรวจอย่างไรบ้าง
เอาทีนี้คุณผู้ชมครับในโพสต์ของคลิปดังกล่าวนี้เนี่ยมีคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นกันจำนวนมากอย่างที่บอกกลายเป็นประเด็นดราม่าแต่มันก็มีสองมุมมีสองด้านเหมือนกันเพราะว่าด้านหนึ่งบางส่วนเนี่ยมองว่าเป็นการฝึกของตำรวจและสร้างภาพลักษณ์ให้ตำรวจไทยเข้าถึงง่ายแต่ขณะเดียวกันส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนใหญ่เลยบอกไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่าลักษณะแบบนี้นี่ไม่เหมาะสมแล้วก็มีการตั้งข้อสงสัยกันว่าการนำตำรวจห้าสิบนายมาทำคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยผิดหรือไม่ซึ่งเห็นว่าไม่ต่างไปจากการว่าจ้างตำรวจมาเพื่อขับรถนำขบวนนักท่องเที่ยวและหากเป็นตำรวจจริงเหตุใดจึงว่างมาร่วมถ่ายทำคอนเทนต์แบบนี้กับยูทูบเบอร์ครับ